ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาชม การทำงานนะครับ รีวิวการทำงานภายนอกเก๋งครับผม กับงานขุดร่อง ร่องสวนนะครับ ร่องระบายน้ำ เป็นสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ต้องการอยากได้ร่องที่ลึกขึ้นครับผม KOBELCO SK35SR นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ โฉมใหม่ตรงท้ายตรงนี้จะมีรูระบายอากาศนะครับ แต่เป็นโฉมเก่าจะไม่มีรูครับผม ตอนแรกขุดไว้แล้วครับ ขุดร่องแล้วก็ไม่ผ่าน เจ้าของแปลงบอก ต้องการกว้างกว่าเดิมครับผม นี่ครับ ทีนี้ก็สวยงามเลยเพราะกว้างกว่าเดิม สวนทุเรียนครับ ปลูกใหม่ สีสันสวยงาม ยังใหม่อยู่ครับ กระจกเงาแวบ สีใสกิ้ง นี่ครับการอุ้มดินเทดินเป็นทรายครับอันนี้ มาดูใต้ท้องกันครับ นี่ครับช่วงล่าง ว้าว คนขับจะเหยียบหัวแล้วครับผม ต้องระวังด้วยครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ